จังหวัดพิษณุโลกให้ดำเนินการตามโครงการสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชนในการป้องกันอาชญากรรมระดับตำบลเพื่อสนับสนุนการป้องกันอาชญากรรมตามนโยบายขับเคลื่อนไทยไปด้วยกัน Stronger Together โดยเริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 2565 เป็นต้นมา สถานีตำรวจภูธรเนินมะปราง โดยการนำของพันตำรวจเอกเอกภพพรหมราชผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเนินมะปรางได้มีการดำเนินการตามโครงการการสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชนในการป้องกันอาชญากรรมระดับตำบลเพื่อสนับสนุนการป้องกันอาชญากรรมตามนโยบายขับเคลื่อนไทยไปด้วยกัน Stronger Together ดังนี้ 1. มีการประชุมชี้แจงให้ข้าราชการตำรวจในสังกัดซึ่งเป็นผู้ปฏิบัติได้รับทราบถึงวัตถุประสงค์ของโครงการวิธีการดำเนินงานและการรายงานผลการปฏิบัติงาน 2. เข้าพบนายอำเภอและหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเพื่อชี้แจงว่าวัตถุประสงค์ของโครงการและประสานการทำงานร่วมกัน 3. ประชุมชี้แจงชุดปฏิบัติการเพื่อทราบถึงวัตถุประสงค์ของโครงการและแนวทาง 4. สถานีตำรวจภูธรเนินมะปรางได้มีคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานตามโครงการและชุดปฏิบัติโดยการคัดเลือกจากข้าราชการตำรวจในสังกัดมีอัธยาศัยยิ้มแย้มแจ่มใสมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีเข้าไปทำงานในพื้นที่เพื่อรับฟังปัญหาและแก้ไขปัญหาในชุมชน 5. ประชุมกับหัวหน้าส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้าน รพสต.และ อสม.และคณะแพทย์โรงพยาบาลเนินมะปราง เพื่อรับฟังปัญหาและแนวทางทางแก้ปัญหาร่วมกัน 6 ระดมความคิดจากเครือข่ายหน่วยงานในพื้นที่และประชาชนเพื่อกำหนดเป้าหมายขั้นตอนการปฏิบัติการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบดังนี้ ประชุมชาวบ้านในพื้นที่เพื่อทราบถึงปัญหา และแนวทางในการแก้ไขปัญหาร่วมกันกำหนดเป้าหมายและขั้นตอนในการแก้ไขปัญหาร่วมกันอย่างเป็นระบบมอบหมายภารกิจในการดำเนินการร่วมกันทำงานร่วมกันและมีการติดตามประเมินผลการทำงานทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมแก้ไขปัญหาความต้องการของประชาชนและชุมชนได้อย่างยั่งยืนมีการจุดตรวจป้องกันอาชญากรรมร่วมแจ้งเบาะแสและร่วมระงับเหตุออกตรวจร่วมในพื้นที่เพื่อป้องกันอาชญากรรมและประชุมติดตามผลการทำงานร่วมกันนำเอาเทคโนโลยีและวัฒนธรรมสมัยใหม่เข้ามาปรับใช้แก้ไขปัญหาเช่น Line Facebook TikTok ประชาชนมีความพึงพอใจและเข้าร่วมเป็นเครือข่ายประชาชนมากขึ้นเช่นกลุ่ม เครือข่ายช่วยเหลือประชาชน ชุมชนบำบัดเนินมะปรางไม่ทิ้งกัน ศูนย์ปฏิบัติการจิตเวชฉุกเฉิน สถานีตำรวจภูธรเนินมะปรางพื้นที่รับผิดชอบ 769.35 ตารางกิโลเมตร มีประชากรรวม 36,201 คน 4 ตำบล 44 หมู่บ้าน 1 ตำบลเนินมะปราง 2 ตำบลบ้านน้อยซุ้มขี้เหล็ก 3 ตำบลบ้านมุง 10 ตำบลชมพู สถานีตำรวจภูธรเนินมะปรางสามารถควบคุมจำนวนสถิติคดีอาญา 5 กลุ่ม ซึ่งคดีอาญาทั้ง 5 กลุ่มผ่านตามเกณฑ์ประเมินทุกรายการ มีการขับเคลื่อนเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชนมีการพบปะพูดคุยกับเครือข่ายแนวร่วมเพื่อติดตามผลการดำเนินโครงการเพื่อนำไปสู่การวางแผนในการแก้ไขปัญหาความต้องการของประชาชนให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นในระยะยาว โดยมีการประชุมระดับหัวหน้าส่วนราชการและผู้นำชุมชนเป็นประจำทุกเดือนมีช่องทางการติดต่อสื่อสารระหว่างเครือข่ายประชาชนกับเจ้าหน้าที่ชมส.ผ่านช่องทางต่างๆ เช่น Line Facebook เป็นต้น มีการขยายเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชนไปยังหน่วยงานภาครัฐให้ประชาชนจิตอาสาให้เข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกันอาชญากรรมและแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนฝึกผู้นำชุมชนอาสาสมัครบ้านเป็นประจำทุกปี และฝึกอบรมให้กับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเนินมะปราง เจ้าหน้าที่ชุด ชมส.มีการประสานความร่วมมือกับเครือข่ายประชาชนเป็นประจำและต่อเนื่องมีการประชุมและมีการทำกิจกรรมร่วมกันมีการทำจิตอาสาพัฒนาอย่างต่อเนื่อง การรับแจ้งปัญหาความเดือดร้อนและความต้องการของประชาชนในตำบลชุมชนหมู่บ้านทั้ง 5 ด้าน ด้านสังคมนำผู้ป่วยจิตเวชที่มีการแจ้งเหตุส่งโรงพยาบาล เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชน ด้านในการมอบสิ่งของให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน ด้านสิ่งแวดล้อมช่วยแก้ไขปัญหาไฟไหม้โดยช่วยประสานรถดับเพลิงกลับให้กับชาวบ้าน ด้านปัญหาและความขัดแย้งได้เข้าไปแก้ไขปัญหาและระงับเหตุทะเลาะวิวาท ด้านอื่นๆ เช่นมีการพัฒนาวัดพัฒนาหมู่บ้านทำความสะอาดสถานที่ต่างๆ โครงการสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชนในการป้องกันอาชญากรรมระดับตำบล เพื่อสนับสนุนการป้องกันอาชญากรรม ตามนโยบายขับเคลื่อนไทยไปด้วยกัน Stronger Together ผู้บังคับบัญชาระดับ กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลก ให้ความสำคัญในการร่วมกิจกรรมของการสร้างเครือข่าย ซึ่งมีเครือข่ายภาคประชาชนและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในการดำเนินงานตามโครงการเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณค่ะ